สวัสดีครับผมหายกันไปนานวันนี้ก็จะมาให้ชมสมเด็จวัดระฆังอีกตามเคยนะฮะ สมเด็จวัดระฆังเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายครับผม นะฮะ เราก็มาชมกันนะฮะผมอ่าองค์นี้องค์แรกเลยนะฮะ องค์แรกเลยวันนี้สมเด็จวัดระฆัง อืม อันนี้เป็นสมเด็จพระคังพิมพ์ใหญ่ฮะพระประธานน่าจะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับผมถ้าผมไม่เข้าใจอะไรผิด องค์นี้นะเป็นพิมพ์พระประธานนะ กระทัดรัด เนื้อหามวลสาร ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ฮะ ด้านหลัง ด้านหลังปีนะฮะธรรมชาติไม่ได้แต่งไม่ได้ทำเอานะ ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้ สวยงามฮะ ของที่สองของแปลก
ตอนนี้เซลล์ ปกติร้านนี้ขายอยู่สองร้อย
มีรอย รอย ร้าวไม่ใช่ร้าวสิ แตกลายงา สวยงาม ในของแปลก สมเด็จสวน สวนหน้าสวนหลัง ด้านข้างแนว ขอบข้างในสุดๆจริงๆสุดยอดของ การแยกยุบย่น นะฮะอ่านี่ ของแปลกกับร่างกับหลัง นอกตำรา ไม่สนนะ จะด่าจะว่าเล่นพระเกก็เรื่องมึงฮะ ของที่สามนะฮะ ระฆังเราชอบเราก็สะสมได้ ซื้อหาได้ฮะ จับต้องได้นะฮะ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะฮะ ผมจับมาก็ไม่แพง ก็วันนี้มีสามองค์นี้แหละครับให้ชมกัน พอสวยงาม ใช้ดูจะรู้เอง ครับผมขอบคุณมากครับ